เอาไปงั้นไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรกรที่ มีความเดือดร้อนทุกท่านนะครับโดยเฉพาะชาวนาของ สุพรรณบุรีและก็ที่มาจากข้างเคียงในจังหวัดข้างเคียงนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีเราถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับแล้วก็เป็นด้านการเกษตร ตระหนักดีครับในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องเรื่องข้าว นะครับในเรื่องของข้าวเน้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาวันนี้ด้วย การชุมนุมที่ด้วย ด้วยความสงบแล้วก็ด้วย การแสดงออกที่ ที่ที่ดีนะครับโดยเฉพาะสุพรรณบุรีเราไม่ ไม่เคยที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับ กับใคร นะครับถือว่าเป็นเป็น เกษตรกรที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ถือว่าทุกท่าน ที่มาวันนี้เดือดร้อน ต้องการให้ทางรัฐ รัฐบาลนะครับ หรือทางผู้แทน คือทาง ทางจังหวัดนะครับรับเรื่องของท่านไปเนี่ย ไปเสนอต่อรัฐบาลโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือกระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงการคลังนะครับ ในส่วนที่ความเดือดร้อนของท่านนั้น นะครับในข้อมูลนั้นนะครับผมทราบดีครับวันนี้ที่คุยกับทางผู้แทนธกสจังหวัด ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายของสุพรรณบุรี ยังไม่ได้รับเงินประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทเศษ ตรงนี้ข้อมูลเรามีครับนะทางอนุกรรมการจังหวัด นะครับ ทราบดีครับแล้วก็ วันนี้ที่ท่านมาเนี่ย เห็นใจครับแล้วก็ เข้าใจดีว่าเกษตรกรของพี่น้อง โดยเฉพาะในพื้นที่สุพรรณบุรีนั้นมีความเดือดร้อน นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เงินต่างๆที่จะต้องไปใช้หนี้ใช้สินเงินกู้เงินใช้จ่ายประจำวัน นะครับเป็นที่เดือดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้ ขอบคุณที่ท่านมานะครับที่มาด้วยความสงบแล้วก็ด้วยด้วยด้วยความสันตินะครับโดยโดยความเรียบร้อยนะครับ จังหวัดจะรับเรื่องของท่าน แล้วก็จะไปส่งให้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงเกษตรโทษนะกระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงการคลังในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ภายในวันนี้เลยครับนะครับแล้วก็จะ รับเรื่องท่านไปแล้วก็จะติดตามนะครับในส่วนที่สามารถดำเนินการได้ก็จะดำเนินการนะครับเชื่อว่า วันนี้ก็คงเป็นวันที่แสดงออกให้เห็นว่า สุพรรณบุรีมีความเดือดร้อน นะครับแล้วก็ พี่น้องโดยเฉพาะที่ เป็นรัฐบาลนะผมเชื่อว่าทางรัฐบาลก็คงมีความเข้าใจนะครับว่าท่านเดือดร้อน แล้วก็ต้องให้ได้รับการแก้ไขเยียวยา อย่างเร่งด่วนไม่ใช่ช้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวฤดูกาลใหม่ก็จะเริ่มเข้ามาอีกแล้วนะครับ ในเรื่องของการค้าอะไรก็ต่างๆนะครับเป็นเรื่องหน้าที่ของรัฐบาล เรามีหน้าที่ก็คือรับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและจะไปส่งต่อให้กับรัฐบาล ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ท่านมาในวันนี้นะครับ และหวังว่า หลังจากรับเรื่องไปแล้วถ้ามีผลประการใดจะแจ้งผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกษตรกรนะครับ ให้ท่านทราบ ต่อไปครับขอบพระคุณนะครับ